สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้ครูนุชจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันในหน่วย อุ๊ย เด็กๆได้ยินเสียงอะไรไหมคะ เหมือนฝนกำลังจะตกเลยค่ะ เดี๋ยวครูนุชไปหาอุปกรณ์ป้องกันฝนก่อนนะคะเด็กๆ มาแล้วค่ะเด็กๆ ครูนุชได้เสื้อกันฝนมาค่ะ พร้อมที่จะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันแล้วค่ะ วันนี้ครูนุชจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยฤดูฝนกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ ตอนนี้ครูนุชรู้สึกหนาวมากเลยค่ะเด็กๆ ครูนุชขอไปหาที่หลบฝนก่อนนะคะ ครูนุชได้ที่หลบฝนแล้วค่ะเด็กๆ แล้วครูนุชก็ไม่ต้องใส่เสื้อกันฝนอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวครูนุชจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันในเรื่องวัฏจักรการเกิดฝนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ครูนุชมีคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านกันด้วยนะคะ เดี๋ยวครูนุชจะอ่านให้ฟังก่อนนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ คำคล้องจอง ฝนจ๋า ไม่ทราบนามผู้แต่ง ฝนจ๋าฝนมาจากที่ใด มาจากไอน้ำ รวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ เมฆจ๋าเมฆ เมื่อถูกความเย็นจะเป็นอย่างไร จะกลั่นตัวไว เป็นหยดน้ำใส ไหลตกลงมา เรียกว่าน้ำฝนเอ่ย รอบนี้เด็กๆอ่านตามครูนุชนะคะ คำคล้องจอง ฝนจ๋า ไม่ทราบนามผู้แต่ง ฝนจ๋าฝนมาจากที่ใด มาจากไอน้ำรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ เมฆจ๋าเมฆ เมื่อถูกความเย็นจะเป็นอย่างไร จะกลั่นตัวไวเป็นหยดน้ำใส ไหลตกลงมาเรียกว่าน้ำฝนเอ่ย เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวรอบนี้เด็กๆอ่านไปพร้อมกับครูนุชนะคะ คำคล้องจอง ฝนจ๋า ไม่ทราบนามผู้แต่ง ฝนจ๋าฝนมาจากที่ใด มาจากไอน้ำ รวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ เมฆจ๋าเมฆ เมื่อถูกความเย็นจะเป็นอย่างไร จะกลั่นตัวไว้เป็นหยดน้ำใส ไหลตกลงมา เรียกว่าน้ำฝนเอ่ย เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ จากคำคล้องจอง ฝนมาจากที่ใดคะเด็กๆ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ฝนมาจากไอน้ำซึ่งรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ เมื่อเมฆถูกความเย็นจะเป็นอย่างไรคะเด็กๆ จะเป็นอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ ก้อนเมฆจะถูกความเย็น แล้วกลั่นตัวเป็นหยดน้ำใสๆไหลลงมา ซึ่งเราจะเรียกว่าน้ำฝนค่ะเด็กๆ ต่อไปเราไปเรียนรู้กันในเรื่องวัฏจักรการเกิดฝนกันเลยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
วัฏจักรการเกิดฝน ฝนมีแหล่งกำเนิดมาจากแหล่งน้ำต่างๆ เช่น แม่น้ำ ลำธาร ซึ่งฝนเกิดจากที่ดวงอาทิตย์ส่องแสงมายังแม่น้ำ ทำให้น้ำเกิดความร้อน พอน้ำเกิดความร้อน น้ำก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำ ลอยขึ้นไปกลายเป็นก้อนเมฆก้อนโตๆ ที่เกิดจากไอน้ำรวมตัวกัน เมื่อไอน้ำรวมตัวกันมากขึ้น ก้อนเมฆก็จะโตขึ้น จนก้อนเมฆรับน้ำหนักไม่ไหว จึงต้องปล่อยน้ำออกมากลายเป็นเม็ดฝน และเม็ดฝนก็ตกลงมาสู่พื้นดิน น้ำฝนบางส่วนจะถูกดินดูดซึมไปเพื่อเป็นอาหารของพืช ส่วนน้ำฝนที่ไม่ได้ถูกดินดูดซึมไปก็ไหลมารวมกันเป็นแม่น้ำลำธารนั่นเองค่ะ
เด็กๆก็ได้รู้จักวัฏจักรการเกิดฝนกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะทบทวนให้เด็กๆอีกรอบนะคะ ฝนเกิดจากน้ำที่ได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ ทำให้น้ำระเหย กลายเป็นอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ กลายเป็นไอน้ำ ลอยขึ้นไปรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ เมื่อก้อนเมฆกระทบความเย็น เลยกลั่นตัวมาเป็นอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ กลายเป็นฝนนั่นเองค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้วัฏจักรการเกิดฝนกันไปแล้วนะคะ ครูนุชมีใบงานให้เด็กๆทำนะคะ เป็นใบงานใบที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆระบายสีวัฏจักรการเกิดฝนนะคะ ระบายสีให้สวยงาม แล้วถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ ใบงานครูนุชจะส่งเข้าไปในไลน์กลุ่ม หรือว่าเด็กๆสามารถดาวน์โหลดหน้าเว็บไซต์ได้เลยค่ะ ถ้าเด็กๆอยากทบทวนวัฏจักรการเกิดฝนนะคะ เด็กๆสามารถเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ที่ครูนุชส่งไปให้ในไลน์กลุ่มนะคะ ครูนุชจะลงคลิปไว้ในหน้าเว็บไซต์ค่ะ เด็กๆสามารถเปิดดูได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ